แกงจืดวุ้นเส้นเห็ดเมจิขาวนะคะ อร่อยมีประโยชน์ค่ะ ตักแล้วนะคะ พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะ ทุกคนร้อนๆอยู่นะคะ ทุกคนคะมาเอาไปรับประทานกันเด้อค่ะเด้อค่ะ นี่ค่ะ น่าอร่อยนะคะ ทุกคนคุณค่าทางอาหารเพียบเลยนะคะ เห็ดเชมิจิ เห็ดเจมิจิขาวนะคะ ชื่อเพราะค่ะเป็นเห็ดออร์แกนิกนะคะ เห็ดเพาะปลูกได้นะคะค่ะ ก็อร่อยค่ะ ก็ตักนะคะใส่ถ้วยนะคะ ว้าว น่ารับประทานเลยค่ะทุกคนค่ะ อ้าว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 นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทนะคะใส่ถ้วยค่ะ เทให้หมดเลยนะคะปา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 ลงไปนะคะ เราก็จะได้อู้แกงเห็ดวุ้นเส้นนะคะ แกงจืดนะคะ เห็ดนี่ก็สารพัดประโยชน์นะคะ ใช้ต้มยำก็ได้นะคะใช้ผัดก็ดีทำเป็นแกงจืดก็ได้ว้าวเขาทำได้หลายเมนูด้วยกันค่ะทุกคนคะมาเอาไปรับประทานกันด้วยค่ะเด้อเหยาะด้วยพริกไทยนะคะ ลงไปค่ะ เพิ่มความเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็